คลิปแนะนำวิธีการเติมเงินเข้ากระเป๋าเครดิตของแอป Grab นะครับ โดยเราต้องเติมผ่านแอป k-bank นะครับแอป k-bank ของใครก็ได้นะ ถ้าเราไม่มีแอป k-bank เนี่ยให้เพื่อนหรือคนที่มีแอป k-bank เติมให้เราก็ได้โดยใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราเป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับ <coughs> วิธีการนะครับหลังจากเข้ามาในหน้าแอปพลิเคชันของ k-bank แล้วนะครับ ให้เลือกเมนูจ่ายบิลนะครับ คลิกที่จ่ายบิลเลยนะครับจากนั้น <coughs> แอปก็จะพามาหน้านี้ให้เราเลือกเมนูด้านล่างครับ ตรงเมนูว่าอื่นๆนะครับ จากนั้นก็จะมาที่หน้าให้เลือกผู้ให้บริการนะครับ เราใส่ตัวเลขที่จำง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขของบริษัท Grab Taxi ประเทศไทย ไม่ว่าเราจะใช้รถประเภทไหนนะครับ ก็อยู่ภายใต้บริษัท Grab Taxi ประเทศไทยนะครับ รหัสจำง่ายๆครับ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะก็จะมีชื่อสำหรับคนขับบริษัท Grab Taxi ประเทศไทยขึ้นมานะครับ เราก็คลิกที่ เมนูนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ระบบก็จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ หรือของคนที่เราต้องการเติมให้นะครับ ก็คือเลขบัตรประชาชนนะครับ เราก็กรอกเลขบัตรประชาชนเลยในช่องนี้นะ หลังจากกรอกเลขบัตรประชาชนแล้วก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้ลงทะเบียนในการสมัคร Grab นะครับ หลังจากใส่ข้อมูลทั้งสองอย่างแล้วข้อมูลสุดท้ายก็คือข้อมูลเรื่องของจำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับ เราก็ใส่เลยนะ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ทั้งสามช่องนี้เมื่อใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยคลิกดำเนินการถัดไปนะครับ แล้วหลังจากยืนยันการเติมเงินเข้า เครดิตแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เงิน จะยังไม่เข้าทันทีนะครับถ้าเติมในช่วงเวลา หกโมงเช้าถึง สองทุ่ม เงินก็จะเข้าประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะในแอปพลิเคชัน Grab นะครับ แต่ถ้าเกิน สองทุ่มไปหรือบางครั้งนะครับระบบอาจจะล่าช้าก็จะไม่เกินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีหลักฐานอยู่เงินเข้าแน่นอนนะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ